มันไม่ได้ธรรมดา
กระโดดมาไว้ครับ
ไอโยเก่าของวัน
ถ้าเด็ก
สาม
ให้เล่นแค่นี้พอ
นี่เราสิคนนี้เลย
ติดแค่นี้พอ
เชิญที่สอง
มาก
ขอโทษนะตอนใช้ skill อ่ะ
ให้เล่นอย่างนี้แล้วเดือน
เราขอขึ้นเอาลงเลย
โดด
ตอนนี้ขึ้นไป
ใช่เปล่า
ขึ้นเอาลงกลับมาใช้ skill เต็มก็คือจังหวะขึ้นไงแล้วเราก็
ไม่เอาที่เขียนมาเป็นเอาเลย
ก็เมื่อกี้เราใช้ skill ไล่100บี
แล้วมันมายกขึ้นมือได้
ก็คนนี้คนนี้บอกว่ามีแสงที่ไม่ได้ลงมา
เข้ามาในจั่ว
มาที่การขึ้นมือหนึ่งใบจากนั้นนำเซลล์นั้นขึ้นมือ เราแค่ขึ้นมือเฉย
ถ้ามีพวก
ห้าข้ามลาย
เรามีสองตัว
ไป
อ่า
ใช่เขียวเลย
หกตี
เล่นกับโซล่า
ยาก
โซล่าเซลล์
มีสองใบสองใบสองใบ
นี่ใช้หมดแล้ว
ใช่
มันได้อะไรดีกว่า
มันได้ ดา
เดี๋ยวร้องได้ไม่เอา
นี่ขึ้นมือนะครับ
อ้าว
เขาอยากได้
แต่การบีบขัน
ถ้าเกิดเด็กเล่นราศีอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้ที่30อย่างเงี้ยเราเปลี่ยนแค่หกใบล่าง พวกเด็กที่มันต้องติดอาวุธอะไรเงี้ยให้เอาหกใบล่างออก
คุ้มหมดเลยเหรอ
ระยะใส่ชื่อชุดใส่เบอร์อะไรไว้หน่อย
คือหยุดเหรอ
ได้ง่ายใส่ชื่อชุดใส่ไดตี้ก็พอแล้วใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงแล้ว
อ๋อที่เหลือสอง
ใช้ใบแพรขนาดนี้ไม่เข้าใจ
ไปทำกันบ้าน
นี่คนนี้ตี
มันคนไหนใช้ skill
คนนี้ไง
รอโทร
มันมีตั้งหลายตัว
ไม่
ว่
อ๋อจะใช้หยุดแต่เหรอตอนหยุดอ่ะ
ใช่ไหม skill ได้ตีหนึ่งก็มีใช่ป่ะ
อ่า
หยุดตีอ่ะหยุดตี
หยุดตี
ยืนนี่เป็นลายหมดเลย
ประกาศชื่อน้อง
หกหมู
สองครับทำลาย
อะไรครับ
มีวิดดอมเปล่า
ไม่มี
แล้วเวลาเด็กเล่น
คอนเซเว่นล่ะ
ขัดเขาปล่อยเขาเล่นไปก่อนแล้วก็สักพักหนึ่ง
ใช่ไปห้าแล้วเนี่ย
เขาขัดเยอะเกินไป
สองสองสี่
อ๋ออย่างนี้ห้าเหรอ
ครับ
อะไรครับ
ใช่
ประมาณนั้นดูสอง
ปล่อยดีกว่าตีโอ้ดูค่าไม่เอาหมุก
สองชั่วโมง
เอาขอโทษหยุดนะให้หยุดแล้วเราก็ตีไอ้คนที่
ทำไงได้ตัวเองแพ้
ตี
เด็กเขาได้ใช้หัวคิดตามเรา
ก็เรื่องเดียว6 ชั่วโมงรู้สปาร์ตา
เราหกตีละ
มาแล้วเหรอ
ขอตัวเดียวเองล่างตัวเดียว
มันมา
ไอ้โม่เหรอ
มันมาจนมันแข่งกอล์ฟหมดแล้วเลยมาซอมบี้ที่รักแล้วก็เจอเดียวสองเรื่อง
เราไม่เล่นตามเด็กถ้าเราไม่เล่นตามเด็ก
สองเรื่องพร้อมกันเลย
กูโจเป็นติดที่มันใช้แล้วเขาจะยากมากูไม่ใช้เลยนะกูปล่อยตายเลยเราเล่นเราก็ต้องรู้ว่าเล่นกับเด็กมันต้องปล่อยอะไรแค่ไหน
แก้ไม่ได้
สมมติจั่วมาเป็น
ค่าได้สอง
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเด็กเขาตีมาไม่ต้องแก้หรอกปล่อยตายไปถ้าเกิดเล่นเด็กใหม่จะ
5 6 7 8ข้ามลาย
ถ้าเต็มที่จะแก้อะไร
เด็กที่ท่องอย่างเดียว
น้องที่ทำลายอะไรไม่ติดไม่ต้อง
มันไม่ใช่ลงการล่างง่ายๆเลย
ใบนะจ๊ะอันนู้นอันนี้
โดนตีมาโดนล้อตีตาย
น้องมี
โดนล็อกไปหลายที
เวลาใช้อะไรใช้ปุ๊บบอกวิธีแก้ให้เขา
มีบนมือ
ถ้าเรารู้ว่าในเด็กเขามีอะไรบ้างก็บอก
งั้น5 6ก่อนแล้วกัน
คำนี้เนี่ยเขามีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเร็วกว่า
จะแพ้
ที่หนึ่งลำโพงไลท์เป็นเด็กเทลิมติกเทมผ้าผสมเวอร์โก้
สรุป
วงเล็บมันเอาคลิมาติกเทมผ้าพลัง36ประกาศฟาดแล้วมีเวอร์โก้อยู่ยกเลิกมิติการ์ด
ทำไมอ่ะ
เวอร์โก้นั้นมันเป็นเมดไนท์อะไรตีก็ได้
อ๋อใช่
ที่เทมผ้าที่มันติดดาวแล้วอ่ะมันก็จะ37ประกาศยกเลิกมิติการ์ด
มึงโหดจังวะ
มึงมาซะเยอะ
โครงเป็นคลิมาติกเทมผ้าหมดเลยแต่เพิ่มเวอร์โก้ใหม่มันงอกซิลแบบไม่มีเหตุผล แล้วก็ตียกเลิกมิติรัว
สองตี
ๆเด็กเก่งเลย
เหนื่อย
แล้วก็มีเทพดาวมาคอยงอกดาวซับ
ไม่ยินไหมเนี่ย
ตีคนนี้ผักคนนี้
ล้อถิกคนนี้ถ้าโดน
มาตัดสินเกมรอก่อนน้องแป๊บเดียว
สอง
พี่กำลังพวกพี่กำลังเพลินเลย เกมมันเดือดมาก
โอ้
อืม
ทางเด็กนะถ้าไอตัวเซนจอนส่งไม่ได้นะไม่ต้องเล่น
มันมีนานแล้วแหละเสาร์ที่แล้วเขาก็ให้เอามาแล้วก็ลืม พวกนี้มันอ้วนนะลุง
ยังไม่ต้องกิน
สี่
พี่น้องแล้วคนนี้อ้วนเหรอ
มุกคือเรื่องลงบ่อยนะ
แย่
ดาวสีเขียวเผาเลย
ไม่ไม่อ้วนหรอก
ร้อยบีครับ
ไม่เวก
ไม่เวกเลยเหรอโอเค อยู่บนมือเวกเถอะ
สีเขียวเนาะ
อ่ะตาเรา
ไม่กี่ใบ
หา
อยากต่อย
สองหาไอตัวพ่อไอตัวนี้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 ตีลงตีลง
น้องแค่แซว
ตีได้เปล่า
เกือบ
ไปยืนหน้ารถเลยเดี๋ยวกูจะ
ตีไม่ได้เนาะ
เต็มที่
ถ้าตีไม่ได้เราขอลูกนี้ก่อน
พี่ตาตา
แล้วคนนี้มาลงเราว่าผ่านไปหนึ่งเทิร์น
อ่ารู้
7 7 7ไปไปไป
เปิดประตูไม่ได้ก่อน
ผ่านเลย
ใครแล้ว
ศูนย์ครับ
ขันมิดก่อน
อีก
ไม่รู้ยังไม่ได้ไปทำ
เวกเลย
ถ้าทำมันต้องเอารถไปทิ้งไว้
อะไร
ประตูมันมีสองอย่างถ้ามัน
ทำไมอ่ะไม่เข้าใจ
แต่ถ้ามันรื้อแล้วไม่เสร็จ
วนในชายแล้วเอาวันพาขึ้นมือ
อ๋อการโดนมูฟมันก็ไม่เกี่ยวอะไร
อวตาร
เดียว
ฟังลิฟต์
ก็มันก็ไม่เปิดก็ไม่ต้องรับคนขึ้นก็แค่นั้น
ใช่ปะ
ปกติปกติขับแต่คนเดียวถ้าไม่มีใครก็ขึ้น
ไว้ ปกติ
เอาใครเอาใคร
อย่างนี้แหละรถ
ผมมีในกองด้วย
มันแปลกเต็ม
อ๋อจะเอาไอ้นั่น
อวตารทัน
ไม่เป็นไรไม่มีใครไปเล่น
แค่เสยขึ้นใช่ไหม
อ่า
เสยขึ้นมาก็สู้
เดี๋ยวรอเซนทอร์ก็ได้
ไอ้เซนทอมเยอะร้อนแม่งเลย
สองตีสามตีห้าหก
ร้อนเลยร้อนเลย
7 8ครับสวน
กูไม่ต้องการเพื่อน
ลงชาย
ต้องการไป
ใจดีใจดีเราใจสองให้
งั้นพี่จ่ายศูนย์เลยนะ
ใช่ครับ
มองหาอะไรอยู่วะ
พี่เหลือ2 MP นะทั้งนั้นนะ
จากทุกกล่อง
ยังไงวัดไปละยังไงตานี้ต้อง
นี่เห็นไหมสนใจไม่ใส่
เราเหลือ MP เท่าไหร่
เล่นง่ายเนี่ย
หมดแล้วครับ
เอาคนนี้ลงมาเหรอ
อันนี้
เปล่าเปล่าเปล่ายัง
นี่คือ
ยังไม่รู้ว่าให้หรือเปล่าเลย
อ๋อรอเลย
ตอนนี้เหรอ
รอ
เออยังโดนอยู่
แถมบ้านไปหนึ่งบ้านแต่คนรอ
บ้านเวกเหรอ
เวกไงก็คนนี้เข้ามา
เขาชาร์จ
โดนมู
โอเคโอเคเอาคนนี้คนนี้นี่
โอเค
ใช้ไปหนึ่งครั้ง
โอเค
เปล่าเปล่าเปล่าคนนี้ขึ้นคนนี้เข้ามาไงคนนี้เสร็จขึ้นมือแล้วคนนี้บ้านอยู่เวกอ่ะโอเค
แล้ว
ไม่มันต้อง
ขอบคุณครับ
ได้
โอเควะ
ไม่เอาแล้วล่ะ
นานเลยอะ